ตอนนี้ค่ะที่เที่ยวเรารอต้อนรับคนจีนมากขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นที่หัวหินค่ะ มีการเปิดแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ชื่อว่าบลูพอร์ตโอ้เป็นการร่วมทุนยักษ์ใหญ่ระหว่างตระกูลลิปตพัลลภแล้วก็อัมพุทธด้วยนะคะ
ค่ะ
มูลค่าการก่อสร้าง 5,000 กว่าล้านบาท
ค่ะถือว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะให้ที่นี่ค่ะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของหัวหินนะคะเมื่อวานนี้ค่ะการเปิดงานก็เป็นไปด้วยความยิ่งใหญ่คุณผู้ชมมีเหล่าดาราศิลปินมาร่วมกันอย่างคับคั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณยาย่าคุณณเดชน์คูกิมิยะและที่สำคัญเลยคือดาราที่มาเนี่ยเขาสวม
ค่ะ ค่ะ
เพชรมูลค่า200กว่าล้านบาทค่ะมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ไปดูความคิดเห็นของผู้ที่มาร่วมลงทุนในครั้งนี้ทางด้านคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภกันหน่อยนะคะบอกว่าวันนี้นะคะมีการผนึกกำลังกันกับกลุ่มเดอะมอลล์กรุ๊ปและก็บริษัทพราวเรียลเอสเตทของตระกูลลิปตพัลลภค่ะก่อตั้งบริษัทมาแล้วก็สร้างศูนย์การค้าสไตล์ retail mall หรือว่าบลูพอร์ตหัวหินมีลูกชายของตนนะคะนั่งบริหารค่ะแล้วก็เป็นการขยายธุรกิจหัวหินของครอบครัวด้วยจากก่อนหน้านี้ก็มีสวนน้ำนานาวานะคะแล้วก็มีการลงทุนกว่า 5,000 ล้านบาทค่ะเชื่อว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วย
บริษัทหัวหินแอสเซทนะครับที่เป็นเจ้าของโครงการบลูพอร์ตนั้น เป็นบริษัทร่วมทุน ที่เกิดจากการดำเนินการของสองครอบครัวนะครับก็คือครอบครัวอัมพุทธนะครับซึ่งเป็นเจ้าของกิจการศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับโดยคุณสุภลักษณ์อัมพุทธนะครับท่านรองประธานเดอะมอลล์จริงๆผมกับคุณแอลเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้ง40 ปีแล้วนะฮะแล้วก็ได้เริ่ม ก่อสร้างโครงการบลูพอร์ตซึ่งใช้เวลาถึง3 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับที่ได้เกิดขึ้นนะครับในการที่ได้สร้าง ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆให้กับเมืองหัวหินเพราะเป็น mall แห่งแรกที่เราเรียกว่า resort mall นะครับซึ่งผมถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ทางด้านวงการศูนย์การค้าแล้วก็จะเป็นสิ่งที่สร้างเมืองหัวหินให้เป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศทางรัฐบาลที่ได้วางโครงสร้างพื้นฐานที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการท่องเที่ยวและสร้างหัวหินให้เป็นเมืองเศรษฐกิจฉะนั้นผมคิดว่าเป็นความร่วมมือที่ดีนะครับรัฐบาลวางโครงสร้างหลักแล้วเอกชนก็มาต่อยอดทำให้เกิดการคุ้มทุนการลงทุนและก่อให้เกิดความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะที่นี่ก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะไปถามฝั่ง partner กันบ้างค่ะทำไมถึงได้ตัดสินใจร่วมทุนในครั้งนี้แล้วก็เลือกพื้นที่หัวหินเป็นพื้นที่เป้าหมายฝั่งของคุณสุภลักษณ์อัมพุทธรองประธานกรรมการบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปในฐานะที่เป็นรองประธานบริษัทหัวหินแอสเซทจำกัดนะคะบอกว่า หัวหินเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มีความผูกพันกับคุณสุภลักษณ์มาตั้งแต่เด็กก็ต้องการที่จะผลักดันให้หัวหินผ่านโครงการบลูพอร์ตเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวของภูมิภาคเอเชียด้วยค่ะ ถ้าเกิดเราดูเรื่องของรูปแบบของศูนย์การค้าที่นี่นะคะ มีขนาดกว้างถึง 200,000 ตารางเมตร บนที่ดิน 60 ไร่อยู่ใจกลางหัวหิน แล้วก็จุดเด่นก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรมตามแนวชายทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลก แล้วปีนี้นะคะ ซึ่งเป็นปีแรกตั้งเป้าว่าจะมียอดขายไม่ต่ำกว่า 2,500 ล้านบาท ส่วนปีหน้าค่ะ ก็ตั้งเป้าว่าจะไม่ต่ำกว่า 7,000 ล้านบาท แล้วก็คาดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวด้วย
โอ้โหค่ะเห็นอย่างนี้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นหรือตอนนี้ไปเที่ยวอยู่บอกว่าต้องโดนและต้องจัดซะแล้ววันนี้นะคะสำหรับการไปเที่ยวที่แถบบริเวณนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ